บทนำ ปืนกลถือเป็นอาวุธที่เปลี่ยนวิถีการรบไปตลอดกาล มันทำให้กำลังทหารเพียงไม่กี่นายสามารถหยุดยั้งกองทัพนับร้อยได้ ด้วยอัตราการยิงที่รวดเร็วและพลังทำลายล้างมหาศาล วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับปืนกลระดับตำนาน ที่ครั้งหนึ่งเคยครองสนามรบทั่วโลก แม็กซิมจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ปืนกลแม็กซิม คืออาวุธที่ทำให้โลกตระหนักถึงพลังขององค์การยิงต่อเนื่องด้วยเครื่องจักร ด้วยกลไกอัตโนมัติที่ใช้แรงถอยหลังในการบรรจุใหม่ มันสามารถยิงได้หลายร้อยนัดต่อนาที สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงเต็มไปด้วยสนามเพลาะที่ถูกครอบงำด้วยเสียงปืนกล เอ็ม จี สี่สิบสอง เสียงสว่านแห่งนรก ในสงครามโลกครั้งที่สองเยอรมนีสร้าง เอ็ม จี สี่สิบสอง ที่ถูกขนานนามว่า เลื่อยมือฮิตเลอร์ ด้วยอัตราการยิงสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาทีเสียงยิงถี่จนเหมือนสว่านไฟฟ้า ปืนกลนี้ไม่เพียงน่ากลัวแต่ยังมีอิทธิพลต่อการออกแบบปืนกลสมัยใหม่หลายรุ่น รวมถึงปืนกลที่นาโต้ใช้งานจนถึงปัจจุบัน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ความคลาสสิกของอเมริกา ฝั่งสหรัฐอเมริกาปืนกล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า คืออาวุธที่ถูกใช้อย่างกว้างขวางตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเกาหลีไปจนถึงเวียดนามด้วยโครงสร้างที่ทนทานและการรบรับใช้ได้ทั้งตั้งพื้น ติดรถถังและเครื่องบินมันคือสัญลักษณ์ของ Firepower ที่ยืดหยุ่น พี เค เอ็ม ความทนทานที่ไม่มีวันตาย โซเวียตมีคำตอบด้วย พี เค เอ็ม ปืนกลขนาดกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ใช้งานง่ายและซ่อมแซมได้แม้ในสนามรบที่เลวร้ายที่สุด พี เค เอ็ม จึงเป็นปืนกลที่ถูกใช้ในหลายประเทศทั่วโลก และยังคงอยู่ในแนวรบมาจนถึงทุกวันนี้ เอ็ม หกสิบ เสียงคำรามในเวียดนาม ปืนกล เอ็ม หกสิบ ของอเมริกากลายเป็นภาพจำในสงครามเวียดนาม ด้วยการยิงแบบต่อเนื่องที่ทรงพลัง แม้จะมีปัญหาเรื่องความทนทานบ้าง แต่ก็ถูกใช้โดยหน่วยรบพิเศษและทหารชั้นแนวหน้าในหลายปฏิบัติการสำคัญ สรุป จากแม็กซิมสู่ เอ็ม จี สี่สิบสอง และ พี เค เอ็ม ปืนกลเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่ยังเป็นตัวกำหนดกลยุทธ์การรบในแต่ละยุคสมัย ทุกครั้งที่มันปรากฏในสนามรบสมดุลของสงครามย่อมเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณอยากให้ผมทำแพ็กเกจ YouTube ครบชุด Title Description Cover Title Hashtag สำหรับหัวข้อนี้ด้วยเลยไหมครับ?